สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นม ห้า ในรายวิชา เพิ่มเติมนะครับกีฬาเปตองนะครับ ซึ่งวันนี้ ครูนะครับมาสอนทักษะ การเล่นเปตองนะครับ ทักษะขั้นสูงนะครับ ก็คือการตีนะครับ การตีนั้นนะครับหลักๆนะครับ จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ แบบที่หนึ่ง ก็คือการตียกนะครับ ใช้ภาษาแบบ ง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับ การตียกการตียกนะครับก็คือ ยืนนะครับ คือทักษะในการยืน นะครับ ข้อนะครับ แล้วก็ ละออกมือนะครับ เปิดมือนะครับ มือที่ออกนะครับ ต้องข้างลำตัวนะครับ แบบนี้นะครับ เล็งอ่า เปิดขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูนะครับ มาชมกันว่า จะถูกกี่ลูกนะครับ การฝึกนะครับเราจะเริ่มจาก การวางลูกเปตองนะครับ ระยะเริ่มแรกนะครับในการเล่นเปตองคือหกเมตร เราจะวางจากหกเมตรแล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ อ่านะครับทักษะเบื้องต้นมาชมกันครับว่าจะถูกกี่ลูกนะครับ
อ๋องานด้วย
ลูกผ่านไป
เสียงดังจัง อ๋อเสียงดัง
นะครับ เดี๋ยวมาชมชุดที่สองนะครับ ตั้งลูกเหมือนเดิมนะครับ
เสียงดังเลย เสียงดังจัง
อ่านะครับ เดี๋ยวมาชมอีกหนึ่งชุด เราจะเพิ่มระยะไปอีกนิดนึงนะครับ ฝึกไปเรื่อยนะครับ อ่านะครับ ต่อเลย อ่านะครับสำหรับต่อไปนะครับอ่าแบบที่สองนะครับก็คือ การ ทักษะการตีนะครับ การตีลายนะครับ หรือว่าการนั่งตีนะครับ เดี๋ยวมา ชมกันนะครับ การตีลายนะครับขออนุญาตสาธิต ใกล้ๆก่อนนะครับนั่ง นะครับ พับข้อนะครับแล้วก็ ปล่อยนะครับ นั่งพับ ก็เปิดมือนะครับ เปิดมือขึ้นนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับตัวอย่างนะครับจะทำให้ดูครับ
เสียงดังจัง
นั่งนะครับเหมือนกับเราเข้านะครับ อ่ะครับ
หนูไม่เอา
อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หนูไม่เอา
อะไรลูก
หนูไม่เอา หนูไม่เอา หนูไม่เอา
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง อ่ะอิงอิงถอยก่อนอิงถอยอยู่กับแม่ก่อน อ่าครับเดี๋ยวแบบ สาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แบบนี้
อ่ะนั่งนะครับ อ่าครับตีลายครับ อ่านะครับโอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนไปฝึกนะครับก็คือมีอยู่สองแบบ นะครับอ่าก็คือแบบที่หนึ่ง การยืนตีและการตียกนะครับ ที่สองคือนั่งนะครับ การตีลายนะครับ